สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
และลูกๆหลานๆน้องๆเนาะ
อันนี้ลูกๆหลานๆน้องๆมาตัดผม
ที่มาตัดผมใช่ไหม
อันนี้จะมา มาตัดผมแล้วจะให้ดูว่าแกะลายวิธีแกะลาย
ครับ วิธีแกะลายเอาจะเสนอคนไหนก่อน
เราจะ เราจะเสนอว่าไอ้นี่ทรงกะลาครอบเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นี้
อ่าคนนี้ใช่ไหม ทรงกะลาครอบ
ครับเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นี้สวัสดี
แล้วกะลาที่ครอบหัวเขาเอาไว้ที่ไหน
กะลาที่ครอบหัวผมเอาไว้ในห้องครับยังไม่ต้องเอาออกมา เพราะว่าตัดให้ดูแล้วตัดให้ดูแล้วเมื่อ้กี้นี้เอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นแล้วหันดู
อ๋อ โอ ยเนียนมากเลยครับเนียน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 นี่ครับ
เออยืนแล้วหันดู อันนี้ทรงกะลาครอบ
กะลาครอบนี่ทรงกะลาครอบนะครับผม
ครับ เอาเสร็จแล้วครับสวัสดีครับไปอ่าแล้วไอ้คนใหม่
เสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับมา
คนที่สองมาครับ อันนี้ผมแกะลายโดยฝีมือของผมเอง
แกะลายเนาะ
ครับผมก็แกะโดยใช้มีดโกนธรรมดา
อ่าเป็นรูปอะไรเนี่ย
รูปตีนครับ เพราะว่าคนนี้เขาเป็นนักมวย
ว้ายเป็นรูปตีน
เขาบอกว่าช่าง
เขาเป็นนักมวยใช่ไหม
เขาเป็นนักมวย นักมวยต่อยมาแล้วกี่ครั้งนะ
อ๋อ
ร้อยกว่าครั้ง
ต่อยต่อยมาแล้วร้อยครั้ง
กี่ครั้ง ร้อยครั้ง
ครับ
ชนะกี่ครั้ง
สวัสดีครับชนะมันนับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วน
จำไม่ได้
อ่าถ่ายทำด้วย
ทีนี้พอแกะลายเสร็จดูนะครับ
ใช้ชื่อใช้ชื่อชกมวยชื่ออะไร
แกะลายตีน ชื่อชกมวยชื่อ
ปราบไพลีครับ
ชื่ออะไรนะ
ปราบไพลี
ปราบไพลี
ครับ
และนามสกุลค่าย
สอสว่างยิม
อ่า
สอสว่างยิม
ชาสอสว่างยิมอยู่ที่
อ่าปราบไพลีสอสว่างยิม
อ่า
ถ่ายถ่ายในน้ำ
เสร็จแล้วครับ
บ้านอยู่ไหนบ้าน
อ่า สัมภาษณ์ก่อน
บ้าน
บ้าน
บ้านอยู่บ้านดงใหญ่หมู่ยี่สิบ
บ้านดงใหญ่หมู่ยี่สิบครับ
หมู่ยี่สิบเนี่ยดูดู
ครับเอาวางไว้นั่นก่อนครับ
ดูคนที่เป็นนักมวยก็จะเท่อย่างนี้
วางวางก่อนครับวางวางวางตรงนั้น
อ่าอาจารย์อ้อน เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทรงนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับในแบบขอบคุณมากครับเหลืออีกหนึ่งคน
เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับเหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่ง เหลืออีกคนหนึ่งผมเพิ่งตัดไปเมื่อวานนี้ครับ
คนนี้ชื่ออะไร
นันวัฒน์ทองดีครับ
ธันวาทองดี
ครับเป็นนักฟุตบอล
นาทวัฒน์
เป็นนักฟุตบอลใช่ไหม
มาแกะลายฟุตบอล
อ๋อเป็นเล่นเป็นเป็นตำแหน่งไหนฟุตบอล
ครับ
ปีกขวาปีกซ้ายครับ
ปีกขวาปีกซ้ายวิ่ง
สองตำแหน่งครับ
ครับ
เร็วไหม
ไม่เร็ว
อ่าไม่เร็วอ่าดูทรงอาจารย์อ้อนเป็นทรง
อันนี้อันนี้แกะโดยใช้มีดโกนบวกกับปัตเตอร์เลียน
ครับ
โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นเลย
ไม่ใช้อุปกรณ์อื่นเลยนะ
เออใช้มีดโกนแต่ด้านนี้ทำเส้นสองเส้นเพราะว่า
อ๋อ อ๋อทำเส้นสองเส้น
ในขณะที่วิ่งเตะฟุตบอลอยู่ลูกฟุตบอลฉากหัวเลยเป็นร่องสองร่องครับ
อุ้ยสวยอันนี้ ถากหัวเลยเป็นร่องเลยเนาะโอเคเลย
ครับอันนี้แกะคิดเอาเองนะครับ
ครับ
ทำง่ายๆวิธีแกะมาดูแล้วทำให้ดู
อ่าวิธีแกะวิธีแกะ
อ่า
อ่าวิธีแกะ
เราก็ต้อง เดี๋ยว
วิธีแกะเนาะ
พอพอพอเราจะแกะลายฟุตบอลเนี่ยเราเอาปัตเตอร์เลียนตีโค้งอ้อมแล้วก็เอาใบมีดนี่กิ๊ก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 ยกมือโค้ง
ครับ ครับ
ด้านล่างก็กิ๊กกิ๊กกิ๊กยกมือซ้ายแล้วก็ทำลาย
อืม
ลายก็เป็นลายธรรมดา ก็ใช้มีดโกน
ลายขูดขูดนี่คือใช้มีโกนขูดหมดเลยนะ
ใช้มีดโกนอย่างเดียวครับนี่ทำเบาๆอย่างนี้เอาใช้ปลายมัน
อ๋อแยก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 เนี่ยนะโอโอเคแล้วนี่ล่ะอันนี้
ครับผมครับผมเสร็จแล้วครับ อันนี้อันนี้รอยตีนก็เช่นเดียวกัน
อ่าอ่าอ่า รอยตีนเนาะ
รอยตีนนี่เราก็นึกว่า
เอาเอาตีนใครเข้าไปวัดไหมเนี่ย
มีเล็บด้วยนะมีเล็บมีเล็บมีเล็บ
มีเล็บด้วยโอ้โห มีเล็บด้วย
แล้วก็ไอ้รอยตีนนี่เราเราเราแบ่งผมอย่างนี้นะ
ครับ
ไอ้จอนนี่ให้เป็นนิ้วโป้
ไม่มีใครกล้าเอาตีนไปวัดหรอกครับเพราะเขาเป็นนักมวย
ครับ ครับ
<laughs> เป็นนักมวย
อันนี้ถูกต้องครับเราก็เราก็เอาตรงจอนเป็นนิ้วโป้ตีนแล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางให้ครบห้านิ้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ใช้เส้นโค้งธรรมดามาหลังใบหูครับเสร็จเลยครับ
ครับ ครับโอเคครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับนายแบบครับขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วครับสวัสดีสวัสดี แค่นี้เลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาขอบคุณมากครับ
ครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะสาธิตยังไงเพราะมันเป็นทรงเด็กเด็กนักเรียนปิดเทอมทีนี้มีร้อยตำรวจเอกมานั่งคอยดูอยู่คนหนึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ด้วยนะครับสวัสดีครับท่านร้อยตำรวจเอก
ครับ สวัสดีครับ
ท่านเป็นอาจารย์ส่งพระ
ครับผม
เออไม่ถึงขนาดนั้น
ทีนี้ผมก็เลยศรัทธาเรื่อง
ครับ
สมเด็จวัดระฆังอกร่องฟันกรามอะไรนี่ผมก็ไม่รู้หรอกครับต้องถามท่านนี่ครับครับ
ครับ ครับ ต้องถามท่านถามไปแล้วครับถามไปแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งครับขอบคุณมากคร
ต้องถามเลยครับถามเลยครับ ครับครับครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ